1 ปีที่ผ่านมาเราประมาทแน่นอน เราช้าไป เราคิดว่าไม่ระบาดขนาดนี้ สถานการณ์ของเราก็คล้ายๆน้องๆอินเดีย คือมีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก ของเรา 200 คน ผู้ติดเชื้อ 20,000 คน ต่อวัน ซึ่งในความเป็นจริงคงไม่ใช่ 20,000 คนแน่ เพราะ 20,000 คนเป็นตัวเลขของ RT-PCR ถ้ามีผู้ป่วยแล้วไม่ถูกรับมาดูแลเร็วเนี่ยเขาก็จะป่วยหนัก โรงพยาบาลก็จะล้น แล้วไม่มีทางจะดูแลผู้คนได้เลยอัตราตายจะสูงขึ้นอีก ก็คาดหวังนะว่าจะมีการตรวจเร็ว จ่ายยาเร็ว แต่ระบบการตรวจเร็วจ่ายยาเร็วเนี่ยควรจะเป็นระบบปกติ ในอนาคตอันใกล้ของทุกพื้นที่ที่มีการระบาด โครงสร้างพื้นฐานในการดูแลประชาชนเรื่องสุขภาพของกทมเนี่ย ยังต้องการการลงทุนการพัฒนาอย่างจริงจัง การเพิ่มบุคลากร อีกชุดใหญ่เลยซึ่งบทเรียนครั้งนี้เนี่ยผมว่าสำคัญมาก การระบาดครั้งนี้ชัดเจนมากว่าความเร็วในการระบาดและความรุนแรงของโรคที่มันเร็วเนี่ยระบบสุขภาพของกทมเนี่ยตามไม่ทัน ความเป็นเมืองหลวงศรีวิไลเนี่ย ต้องการการดูแลผู้คนในชุมชนแออัดเขาต้องการ สิ่งเหล่านี้นะเขาไม่สามารถเข้าถึงโรงพยาบาลเอกชน เขาไม่สามารถเข้าถึงโรงพยาบาลมหาวิทยาลัย บางทีเข้ายากเพราะรายได้น้อย300 320น้อยกว่านั้นก็มีสุขภาพมันไม่ได้เรื่องของการเข้าโรงพยาบาลเพื่อรักษาโรคตอนป่วยอย่างเดียวที่เรามาทำก็เป็นเรื่องของการควบคุมโรคนะซึ่งกระบวนการควบคุมโรคในกทมเนี่ยก็พึ่งศูนย์บริการสาธารณสุขศูนย์ดูแลประชากรขนาดนั้นเขาทำไม่ไหวหรอก ครับไม่ใช่ความผิดของเขา แต่มันต้องการการปรับระบบของประเทศไทยก็ต้องการการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานด้านสุขภาพในกรุงเทพ คราวนี้ถ้าเป็นพื้นที่ต่างจังหวัดเราทำนะครับตรวจทุกวันจริงๆเลยกรุงเทพก็พยายามตรวจทุกวันแต่ว่าด้วยความกว้างใหญ่ไพศาลและปริมาณประชากรที่มากก็ยังไม่เพียงพองั้นจะทำไงให้มีการตรวจ ถ้าไม่สามารถจัดการได้ก็ต้องให้ ตรวจตัวเอง แต่ self-test ก็มีปัญหาหลายประการรวมทั้ง ATK ด้วย เพราะว่าสิ่งที่เราต้องการคือมาตรฐานการตรวจที่สูงผมคิดว่าหัวใจคือรัฐบาลอย.สปสช.กระทรวงสาธารณสุขซึ่งเป็นผู้คุมระบบพวกนี้ต้องเข้มงวดและเข้มข้นในการใช้ของที่มีคุณภาพเท่านั้น จริงๆ สิ่งที่เราทำก็ไม่จำเป็นต้องแพทย์ชนบทบุกกรุงนะ เราก็ไม่อยากมาบุกนะ เราอยากให้ระบบปกติเดินแต่ว่าเรามาสร้างโมเดล เราก็ไม่รู้เหมือนกันพอเรากลับไปแล้วระบบในกรุงเทพใครจะดูต่อใครจะปรับพละกำลังตรงนี้ต้องการพลังของรัฐบาลมาช่วยลำพังโรงพยาบาลที่อยู่ในกรุงเทพเขาก็ไม่ไหวแล้ว เวลาหายใจเวลากินข้าวก็แทบไม่มีแล้ว แต่จริงๆช่วยได้ที่บอกช่วยได้ก็อย่างเช่นไงโรงเรียนยังว่างไงเปิด CI ได้ไงระบบการแพทย์เอกชนยังพอได้ที่จะสร้างความร่วมมือให้เขาดูแลพี่น้องประชาชนมากขึ้นส่งเสริมให้ชุมชนเขาดูแลตัวเอง ให้เขาเยียวยาผู้คนที่ติดโควิดหรือญาติพี่น้องที่เป็นกลุ่มเสี่ยง ไม่ต้องออกไปทำงานแต่ทำไงไม่ออกไปทำงานแล้วมีข้าวกินล่ะไม่ออกไปทำงานแล้วมีรายได้ระดับหนึ่งล่ะสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่หลายหน่วยงานหลายองค์กรช่วยกันได้ มันต้องการ การ บูรณาการ การทำงานร่วมกัน การคิดอย่างเป็นระบบชี้นำสังคม
นะครับท่านที่มาแล้วนะครับกรุณาไปยืนร่มๆกันนะครับเดี๋ยวเราจะเรียกตามบัตรคิวนะครับ
ของรัฐบาลของผู้นำประเทศ ที่ต้อง ทำให้คนเห็นอนาคต
ได้ตรวจกันทุกคนแน่นะครับที่ท่าน
เห็นความหวังเห็นทิศทางที่จะเดินไปด้วยกัน
ลงทะเบียนจองคิวไว้นะครับได้ตรวจกันทุกคนนะครับ
ซึ่งที่ผ่านมาไม่เคยเห็น
แต่วันนี้นะครับณตอนนี้ท่านสะดวกนะครับเพื่อจะกรอกข้อมูลส่วนตัวท่านมารับเอกสารจากผมตลอดทางเจ้าหน้าที่ของได้เลยนะครับ
เราเห็นแต่วัคซีนขาดแคลน ฟาวิพิลาเวียก็ขาดแคลน โรงพยาบาลก็เตียงเต็ม 120 วันก็ไม่รู้มันจะเป็นได้หรือเปล่าคงไปไม่ถึงแน่ๆ คือเราเห็นแต่ปัญหาการชี้นำความหวังให้ผู้คน และให้ระบบของประเทศเนี่ย
อยู่กันร่มๆนะครับไม่ต้องมาตากแดดนะครับเดี๋ยวจะไม่สบาย
ทุกภาคส่วนเนี่ยเดินไปสู่ทิศเดียวกันเนี่ยยังไปไม่ถึงตรงนั้นซึ่งสำคัญมาก